คนไม่ยอมให้ใส่ฟิลเตอร์
ไม่ได้ไม่ยอมใส่ทีหลังไง
คืนนี้ติดตามดาวคนละดวงด้วยนะครับ
ใช่ คืนนี้ฝากติดตามดาวคนละดวงด้วยนะครับ
บู๊หนักมากคืนนี้
คืนนี้บู๊หนักเหรอ คืนนี้บู๊หนักมากฝากด้วยแล้วกันนะ
แอบมองอีกนะ
ทำไมพี่เขาหล่อจังอะคะ
ต้องเงยหน้าอย่างนี้นะเขาถึงจะหล่อเพราะว่าแสงมันเข้า
ใช่ ใช่
อ๋อวันหลังสัมภาษณ์ก็ต้องสัมภาษณ์อย่างเงี้ย
เอาไหมล่ะ เดี๋ยวบอกสื่อให้
เกียร์หาแสงหน่อย
พี่เกด หาแสงให้หน่อยค่ะ
จัดไปดิ เป็นไง ละครผีเลยมึงอย่างนี้ เฮียเบลอๆเลย อะไร เฮียคนเยอะ
เข้ามาแล้วพี่เจเข้ามาแล้ว
อะไรนะคะ อะไรนะ
คุณไหนชื่ออาย
คนนี้อ่ะ
Thailand I miss you
เอ้ย
I miss you too
เหรอ
ดูอยู่